กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผม ใครที่ เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกด ไลค์ Subscribe และ แชร์ และติดตามด้วยนะครับผม ผมไม่ได้ทำคลิป ลง YouTube เยอะมากเท่าไหร่ เพราะผมไม่ได้ทำนานเลย นี่ผมก็จะมาโชว์ของครับ ผมไม่รู้ว่ามีกี่อย่างบ้างเนี่ย มันมีหลายอย่างมากเลย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปผ่านด่านด้วยเรือพาย ผมไม่รู้ว่าจะผ่านไหมครับ นี่ฮะ ผมเริ่มจาก อันนี้ก่อนแล้วกัน จะรอดหรือร่วงฮะ ไปละ คอมเมนต์เลยว่าอันที่หนึ่ง รอดหรือไม่รอด ไปละ เบิ้ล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 โอ้ย โอ้ยยังไงหลังดิวะ เฮ้ย ผมตั้งใจที่จะไม่พูดคำหยาบแล้ว ตอนนี้นี่ผมจะไม่พูดคำหยาบแล้ว โอ้ย โอ้ หันไปทางนู้น เออ นั่นแหละ โอเค ทำลายก้อนหินให้หมดก่อน โอเค ไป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  โอ้ ส้มตำ โจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน โอ้ ซิกมาซิกมาบอย เรือยกล้อ เอ้ย เรือไม่มีล้อ วาย โอ้ ช่วยด้วย โอ้ย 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 ว่ายเรือผม โอเค รอดแล้ว ไป สิ่งกันต่อ โอ้ย เรือยกล้อ โชคดีไอ้เหล็กด้านหน้าที่เอาไว้ถ่วงน้ำหนักอะมันยังไม่หายไป ไปแล้วไปแล้ว ว้าย โอ้โห มันกระเด็นมาถึงนี่เลย โอ้โห ธงไปแล้ว โอ้ย มันลอยได้ เรือผมลอยได้ โอ้ย หันไปทางนู้น ไป จริงเว้ย กลับไปก็รอแล้ว โอ้โห เรือสีแดง แดงแป้นเลย มาดูเรือสีเขียวกันนะฮะ โอ้โหผมว่ามอเตอร์ผมพังแล้ว โอเค มอเตอร์ผมพังจริงๆฮะ อู้ อู้อู้ รอดอยู่ฮะ เฮ้ มาดูเรือสีแดงอีกรอบนะฮะ อ๋อ โอเค ไม่มีการเปลี่ยนสีแล้ว โอ้ย โอ้ ยโหอะไรบ้างอะ sigma sigma boy เสาธงแตกไปแล้ว อู้แตกหมดเลย จะรอดหรือร่วงฮะ แน่นอนฮะร่วง <laughs> ร่วงจริงด้วย เอ ดู เอพวก คุณดูคลิปมานานแล้วนะ คุณยังไม่กดติดตามเหรอ หรือว่าคุณกดแล้ว ให้ทุกคนพิมพ์ว่าทุกคนกดแล้วผมถึงจะเข้าใจ ผมกดผิด <laughs> โอเค ไปแล้วก็เนี่ย โอ้ย ไม่ใช่เรือนี้ดีกว่า เอาเรือนี้ดีกว่า แข็งแกร่งกว่าเยอะ มาดูกันนะ จะรอดหรือร่วง ใครเชียร์เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเรือเล็ก เบอร์สอง เรือยักษ์ที่เราขับอยู่ หวังว่าจะรอดนะ อุ้ย ไม่ใช่เรือนี่หว่าแพ แพ แพ เอามอเตอร์พังตั้งแต่เริ่มเลย โอ้โหปะโถเอ้ย เรือผมนี่ก็ โอ้ย โอ้โห ซิกมาซิกมาโอ้ย ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ฮัลโหล เอโย เรือผมจะรอดไหมเนี่ย ขอดูก่อนว่าเรือจะขยับ ไหม อ๋อมอเตอร์ยังไม่เสียหาย โอเคมอเตอร์ยังไม่เสียหาย โอ้ปะโถเอ้ย รอตั้งนาน เมื่อกี้นึกว่ามอเตอร์เสีย อุ้ยคนรัสเซียนี่หว่า Sigma Sigma boy คนรัสเซีย เล่นเกม build a boat โคตรเก่งเลย แบบสร้างเรือโอ้ยอะไร โอ้โอ้โห เรือเป็นสี โอ้ขอสีน้ำเงินแล้วกัน เอาสีเหลือง อุ้ยผมชอบสีเขียว อ้าว สีเขียวเดี๋ยวหน้า เรือสีน้ำตาลด้านหลัง ไปแล้วไปแล้ว เอา ธงหายไปแล้วฮะ โอ้ด่านนี้ต้องรีบ ว่ายแล้ว มาดูกันฮะ ไม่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  อย่าไม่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 โอเครอด ว่าเบอร์2น่าจะดีสุดละ โอ้อะไรเนี่ย เสียงโอ้โหจระเข้ เอ้ยอย่ากัดแพผม โอ้แพผมไปแล้ว ไปด้วย โอ้ไม่เหลือซากแล้วโอ้ อ๋อนึกว่าขึ้นได้ ว้าว โดนจระเข้กัด โอเค ได้กี่บาทอ๋อ56ทอง มาแล้วมาแล้ว Sigma Sigma boy เอ็ม อันนี้งานวัดนะฮะ ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมค่อยๆทำต่อกับเพื่อนแล้วกัน เอา ทำไมวะเสียงอะไรวะ โอ้ my god หมดแย่ทันที ระเบิดเต็มเต็ม มันเก็บเงินไปซื้อระเบิดอย่างเดียวหรอคือเลยเหรอวะ20 บาท20 บาทเอ้ย20 ทองลืม เสียงอะไรพังวะ ลอง reset แป๊บ เอ้ยเสียงไม่เป็นอะไรวะ ไอ้เหี้ย ตดแตก ฮัลโหล โอเคไม่ยังปกติ เฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ นี่มีไฟดิสโก้ด้วย ไฟดิสโก้เหรอ
เหรอ
ไม่รู้ พัดลมไฟ พัดลมไฟ พัดไฟ พระโอม รูปปั้นพระ <laughs> ไม่รู้จะตั้งชื่อพระว่าอะไร
ไม่รู้จะตั้งชื่อว่า
และลูกชิ้นเด้งระเบิดอร่อย
และลูกชิ้นเด้งระเบิดอร่อยตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้มตุ้มตุ๊บตุ๊บตุ๊บตะตะ เอ๊ะ เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ดีดีดีเนียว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  ได้ละหนึ่งตัว ยิงตุ๊กตาฮะ
ยิงตุ๊กตา
ยิงตุ๊กตา น้ำอัดลมทุกอย่าง 15 บาท
น้ำวันน้ำวันทุกอย่าง
ลูกชิ้นต้มต้มโต๊ะโต๊ะเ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 ต๊ะ
ลูกชิ้นต้มต้มต้ม เต๊ะเต๊ะเต๊ะ เต๊ะ
ร้านลูกชิ้นอันเนี้ยเพื่อนผมทำเอง
เนี่ยเพื่อนผม
เสียงอะไรอีก
อย่างไรอย่างไร
อ๋อ
อ๋อ
นิ้วไปโดนตอนไหนเนี่ย
นิ้วไปดูไหนเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นอะไรเนี่ย
เอ๊ะไม่เป็นอะไร
พี่
พี่
อันนี้ที่ยิงลูกโป่งยังไม่เสร็จเลยนะฮะ
อันนี้ที่ยิงลูกโป่ง
ส้มตำโจโจ
ส้มตำ
ตอนเที่ยงคืน
ตอนเที่ยง
อ๋อ ใช่ สกิบิดี้ดอบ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 
ใช่ ที่ดอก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 
ตอนนี้11นาทีละ
11 นาที
ถ่ายมา11 นาทีละเพราะว่า
ถ่ายมา 11
ควรจบคลิป
จบคลิป
ตรงนี้เลยแล้วกัน
ตรงนี้เลย
เออ ไป งั้นผม
นี่ผม
จะมาจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน
จะมาจบคลิปตรงนี้เลย
โอเค
โอเค
ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมผม
ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม
นะครับผม อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม
ติดตาม
ติดตาม
แชร์ให้เพื่อน
แชร์ให้เพื่อน
ด้วย ผมขอบคุณที่มาดูช่องผมนะครับผม
ผมขอบคุณที่ มาดูช่องผมนะครับ
ขอบคุณครับ แค่นี้แหละ
นี่แหละ